อีกหนึ่งเรื่องทำให้เราใจฟูกันบ้างนะอ่าเป็นเรื่องของพ่อพระของน้องหมาจรแมวจรนะครับเอาไปชมกันฮะที่จังหวัดเลยครับ
ยังไงอะ อืม ค่ะ
นะ นะฮะเป็นเรื่องของลุงพุทธนะฮะขอเล่าประวัติก่อนนะลุงพุทธเนี่ยเคยทำงานเป็นผู้ช่วยกุ๊กนะฮะอยู่ที่โรงแรมใหญ่แห่งหนึ่งในกรุงเทพนะฮะหลังจากที่ลาออกนะตอนอายุ ห้าสิบห้า ปีนะฮะก็กลับมาอยู่บ้านเกิดนะที่จังหวัดเลยก็จริงๆเนี่ยเป็นคนที่รักสัตว์นะครับรักหมารักแมวอยู่แล้วนะฮะเจอน้องหมา น้องหมา น้องแมวจรที่ไหนเนี่ยก็เก็บมาเลี้ยงนะบางตัวป่วยเอาไปรักษานะพอจนหายเลยนะเออนะฮะ
โอ้โฮ อืมน่ารักจัง
อ่าแล้วแกก็มีรายได้จากการเล่ขายลอตเตอรี่นะครับในอำเภอด่าน้ซ้ายนะครับแล้วก็มีรายได้จากเบี้ยผู้สูงอายุนะแล้วก็เรียกว่าต้องเจียดเงินมาอีกนะครับในการดูแลน้องหมาน้องแมวกว่า
โอ
ยี่สิบ ตัวนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันครับ
ถ้ามีแรงก็จะทำไป เพราะว่ามัน อะไรอ่ะ มันก็เหนื่อยนะ <laughs> ทั้งหาหาเงินมาใช้เอง ทั้งดูแลหมาทั้งอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ยังมีคนช่วยอยู่ มีคนมีเมตตา ก็ถ้ามีแรงก็จะทำไป เพราะว่ามัน อะไรอ่ะ ทำเพื่อประโยชน์อ่ะว่าเงี้ยเพื่อประโยชน์ของสังคม ก็เห็นเขาได้อยู่ได้กินผมก็ดีใจอะไรเงี้ย คือไม่อยากให้เขาอดอ่ะ คือความสุขก็ก็มีแค่นี้แหละ
อืมนะคะเป็นคนใจบุญมากๆแล้วหน้าลุงแกก็ดูเป็นคนใจบุญจริงๆอิ่มบุญค่ะ
นะครับอ่าน่ารักมากเลย ครับ
อะไรที่มีความสุขก็ทำไปนะคะ
ถูกต้องนะฮะก็ยังไงก็ตามนะหลังๆก็มีคนมาช่วยนะมีชมรมคนรักหมารักแมวจรอำเภอด่านซ้ายเนี่ยก็เข้ามาช่วยนะซื้ออาหารสัตว์อาหารหมาอาหารแมว
ค่ะ โอ้ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่าฉีดวัคซงวัคซีนค่าทำหมันอะไรเนี่ยมาดูแลนะฮะแล้วบางครั้งเนี่ยเอาน้องหมาไปรักษาจนหายป่วยนะบางทีเจ้าของมาเจอก็มารับคืนไป
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นะก็เป็นเรื่องราวดีๆนะฮะก็ถือว่าลุงพุทธเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แบบมีความเมตตากับน้องสัตว์นะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะขอให้เจริญเจริญยิ่งขึ้นไปนะคะคุณลุงนะคะน่ารักมากๆเลยนะคะ
ครับ อืม เราจะพาไปดูต้นไม้ยักษ์นะที่จังหวัดอุทัยธานีกันครับผม
<laughs> อา ไปดูกันค่ะ
ใหญ่แน่นอนนะครับอ้าวไปชมกันครับผมนะฮะซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดอุทัยธานีนะก็คือต้นไม้ยักษ์ฮะคุณผู้ชมฮะที่มีอายุเกือบ สี่ร้อย ปีนะครับโอ้โหเขา
อืม
สี่ร้อย ปีเลยนะ
สี่ร้อยปี
ถูกต้องอายุยืนมากนะฮะตั้งตระหง่านนะฮะท่ามกลางป่าหมากนะฮะแบบเขียวขจีกว่าร้อยต้นนะฮะซึ่งต้นไม้ยักษ์นะฮะหรือว่าต้นเซียงเนี่ยนะครับมีที่มานะคือ แรกเริ่มเนี่ยนะครับเป็นต้นไม้ของพ่อตาของนายเฮียงชาวป่านะจริงๆเนี่ยเขาตั้งใจจะขายให้กับพ่อค้านะครับในราคา เก้าพัน
อืมค่ะ
แต่นายเฮียงเนี่ยก็คือขอเอาไว้นะฮะว่าโอ้โหมันมันเป็นต้นไม้ที่แบบมีคุณค่าและมีความสำคัญแล้ว
อืม
มันใหญ่มากเลยถ้าขายไปเนี่ยมันหาไม่ได้อีกแล้วนะก็ก็คือขอเอาไว้นะฮะแล้วเขาก็เอามาดูแลรักษาจนถึงปัจจุบันนะฮะซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เป็นไม้เนื้ออ่อนนะคุณผู้ชมฮะมีภูพรเนี่ยไว้ ค้ำลำต้นนะฮะแล้วก็มีเส้นรอบวงนะฮะแนบตามภูพรเนี่ยประมาณ
ค่ะ
เก้าสิบเจ็ด เมตรนะฮะแล้วก็ถ้าวัดโดยใช้
ฮะ เก้าสิบเจ็ด เมตร
เก้าสิบเจ็ด เมตรนะถ้าวัดโดยการใช้คนกางแขนโอบรอบเนี่ยจะได้ประมาณ สี่สิบ คน
สุดยอดใหญ่มาก
ใหญ่จริงนะฮะแล้วก็
ค่ะ
ต้นไม้ยักษ์นี้นะคุณผู้ชมฮะเปรียบเสมือนศูนย์กลางที่สร้างความสนใจนะแล้วก็เป็นความรักความศรัทธาให้กับชุมชนนะซึ่งในทุกปีนะจะมีการจัดพิธีเลี้ยงเจ้าบ้านแล้วก็มีประเพณีปิดบ้านนะฮะเพื่อเป็นพิธีแสดงความกตัญญูนะฮะแล้วก็ความเคารพต่อวิญญาณบรรพบุรุษนะฮะที่ปกปักรักษานะฮะแล้วก็คุ้มครองให้อยู่ดีกินดีนี่ฮะ
ค่ะ นี
โอ้ใหญ่มากจริงๆใหญ่มาก
่ คือตัวลำ ลำโคนเนี่ยลำโคนเนี่ยจะใหญ
ใช่ลำโคนด้านล่างเนี่ยให่ญ่มากอืม
นะคะก็ค่อยๆรูขึ้นไป โอ้โห สุดยอดเลย
นะฮะนี่ฮะด้านล่างนะสวยงามมากนะฮะคือประชาชนพี่น้องเนี่ยนะฮะที่จะมาเที่ยวเนี่ยนะก็สามารถเข้าไปได้เลยทางตลาดของชุมชนนะฮะก็จะมีแม่ค้าชาวกะเหรี่ยงเนี่ยจะมาคอยขายของนะครับบริเวณรอบๆนะครับบรรยากาศแบบดีนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยก็สามารถเช่าจักรยานปั่นเข้าไปได้เลยนะเออนะครับหรือจะไปถ่ายรูปจะไปเซลฟี่ก็
ค่ะ อา ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แล้วแต่สะดวกเลยเออสวยงามมาก
น่าไปน่าไปนะ คุณปู่อายุตั้งสี่ร้อย ปีแล้วไปหาคุณปู่หน่อยนะคะลุงเฮียงก็เนี่ยบอกไว้มีประวงประวัติเรียบร้อยนะคะ
ครับ อืม ครับ